มีอยู่ครั้งหนึ่งพะแพงร้องเพลงของคุณใหม่ อันนั้นเป็นเพลงสุดท้ายปะคะ
เพลงจริงๆแล้วเป็นเพลงประมาณ week สาม week สี่แต่ว่า week สุดท้ายก็ต้องเอามาร้องใหม่ค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นเอานำเงินมากองทุนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
เออ ค่ะ ไปช่วยกันทำบุญเอ่
ใช
อ
แล้วเพลงนั้นก็เป็นเพลงที่เพลงชอบอยู่แล้วค่ะสุดฤทธิ์สุดเดช
สุดฤทธิ์สุดเดช แต่ว่าเราก็สุดฤทธิ์สุดเดชมากๆเลย
ใช่
คือเซ็กซี่มากๆด้วยเหมือนกัน
ฤทธิ์เยอะค่ะฤทธิ์เยอะ <laughs> ฤทธิ์เยอะ
เอออ๋อเป็นคนฤทธิ์เยอะใช่ไหมคะ ก็เลยปล่อยออกมาเต็มที่เลยเออแต่ว่าแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะได้โจทย์มาแบบนี้
ใช่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
เราพยายามแบบปรับใช้กับตัวเรามากน้อยแค่ไหนอะคะ ให้มันเป็นตัวเรามากที่สุดเหมือนกันน่ะ
โอ้โห ก็ก็ในเรื่องของเพลงเนี่ยแพงจะเน้น
ค่ะ
feel ตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ถ้าในเรื่องของแบบว่าเอ่อเนื้อเพลงแล้วอ่ะมันบางอย่างเราก็ต้องอิงอิงเรื่องของเดิมบ้างเพื่อให้ให้เกียรติพี่เขาด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เพราะยังไงเพลงเราก็ไม่ได้ arrange ใหม่ไม่ได้ทำ
อืม
tribute ใหม่เราก็ต้องอิงของเก่าบ้างแต่การขึ้นร้อง
ค่ะ
on stage นะจุดๆนั้นแพงก็ต้องเป็นตัวเองแพงก็ต้องใช้
ค่ะ อืม
feeling ตัวเองไม่ได้ไปเลียนแบบพี่ใหม่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ตัวเองแต่ว่าเราก็ต้องมีการตีความเพลงบ้างตอนตอนนั้นครูรักจะเป็นคนสอนด้วยแล้วก็
ค่ะ เออใช่ ค่ะ อืม
ครูทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็จะแบบตีความเพลงเป็นยังไงอย่างเพลงสุดฤทธิ์สุดเดชเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อื ม
แล้วซึ่งหนูตอนนั้นก็ก็อายุสิบแปดบางครั้งเราก็รู้สึก
<chuckles>
สุดฤทธิ์สุดเดชเออยังไงเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี
ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางบางครั้งก็จะยังอาจจะยังเด็กไป แล้วก็จะตี่
ใช
ตีโจทย์ในมุมมองของความเป็นเด็กบ้างอะไรแบบนี้นะคะจนถึงตอนนี้ต้องบอกว่าผ่านมา
ใช่ ค่ะ
สาม ปีแล้วความสำเร็จในตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
จากเด็กคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เคยทราบมานะคะ ว่าพะแพงคือแบบว่าเป็นเด็กที่ขยันมาก ไปขายของที่สวนจตุจักรอะไรแบบนี้
ใช
คือยัง่ไม่มีใครรู้จักเธอเลย
ใช่ค่ะ
เธอเป็นเด็กขยันไปขายของได้วันละเท่าไหร่เองนะ
ค่ะ ร้อยสองร้อยบางทีก็ไม่ได้เลย <laughs> เออใช่
ร้อยสองร้อยบางครั้งก็ไม่ได้เลย แต่ว่าอาศัยอยากได้ประสบการณ์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะอยากขายของ
ค่ะ จนถึงตอนนี้ผ่านมา สาม ปี มีงานเข้ามาวิ่งชนเยอะแยะเหมือนกัน
ค่ะ
มีเพลงออกมาอ่ามีหนังหนังเรื่องอะไรคะ
ค่ะ หนังนี่เรื่องเทวดาตกมันนะคะก็จะมีเล่นคู่กับตี
ค่ะ ตีนี่เป็นแฟนกันไหมคะ
ตี
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ตีเล่นในนั้นน่ะเป็นแฟนค่ะความเป็นจริงเป็นเพื่อนค่ะแต่ว่าในนั้นก็จะมีเอ่อป่าเทพเล่นด้วยค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเค อืมอ๋อค่ะ แล้วก็จะมีละคร
ละครค่ะ
ละครเรื่องอะไรคะ
เรื่องวุ่นนานรักข้างตลาดค่ะก็เล่นกับคุณตีอีกแล้วค่ะ
คือจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมคะ จะอยู่กันสองคนนี้ <chuckles> เออค่ะอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็มีละครเวทีด้วย
แบบเพื่อนกันรักกันอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ อะไรอย่างงี้ค่ะ ใช
อื่
อันนี้อันนี้อันนี้น่าสนใจมากละครเวทีมันเป็นอะไรที่แพรรู้สึกตอนแรกเนี่ย
ม ค่ะ
anti การ
เออ
แสดงมากแล้วยิ่งละครเวทีมันมันยากกว่าปกติมันยากกว่าศาสตร์ใดๆแล้วมันกดดันในเรื่องของบท
อืม ค่ะ อา
ไม่ใช่แพงนะหนึ่งสองคือ่ตีโจทย์ยากมากแล้วก็ต้องเล่นเป็นฝรั่งซึ่งหน้าตาไม่ให้เลยอะไรอย่างนี้
ใช ค่ะ <chuckles> จริงๆเราไม่ได้มีเชื้อฝรั่งไม่ได้มีเชื้อลูกครึ่ง
ไม่มีเชื้อฝรั่งอะไรเลย
เห็นบอกว่ามีเชื้อเลยนะ
เชื้อลาวค่ะลาเวียง
เหรอคือทางทางคุณแม่หรือยังไงคะ
ครอบ คือหมู่บ้านหนูจะเป็นหมู่หมู่บ้านลาเวียง
อ๋อ
อพยพมาตั้งแต่สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็ตั้งแต่แบบบรรพบุรุษเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ เป็นลาเวียง
คือไม่ได้มีเชื้อฝรั่งฝรั่งอะไรแบบนี้เลยนะคะเอาล่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
โอกาสที่เข้ามาวิ่งชนเราในแต่ละงานที่บอกออกไปเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากน้อยแค่ไหน แล้วมันสร้างความกดดันให้กับเด็กอายุ สิบแปด ปี มากน้อยแค่ไหนในอดีต
ผลงานของอันแรก
อืม ใช่ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสิ่งที่เราใหม่ๆที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดรับก่อน
อืม ค่ะ
เปิดรับเพื่อที่เราจะได้ประสบการณ์เยอะๆเข้ามา
อ
แต่วันหนึ่งถ้าเราอยู่ตรงนี้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราต้องการอะไร
ืม ค่ะ อืม
เราเราจะรู้สึกว่าอะอย่างนี้เราไม่ใช่นะเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องพัฒนาให้มันรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างล่าสุดก็คืออย่างเพลงอัลบั้มที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นป๊อปร็อกเป็นอิเล็กทรอนิกส์บ้างบางๆแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
มันมันรู้สึกบางครั้งมันใช่ในในในความเป็นป๊อปร็อกแต่บางบางอย่างมันอาจจะรู้สึกเอ้ยฉันไม่ใช่งั้นฉันต้องทำยังไงจนครั้งนี้แพนรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องแต่งเองเราต้องคิดเองคิดพอคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่มพัฒนามากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวเองมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คือ คือล่าสุดนี้นะคะ คือพะแพงก็มีส่วนร่วมในงานแต่ละชิ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะงานใหม่ที่กำลังวิ่งเข้าชนตอนนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องของเพลง
ใช
อ่า เห็นบอกว่าตอนนี้กำลังมีซิงเกิลใหม่ออกมา
่ ใช่ค่ะ
ค่ะซิงเกิลนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
หัวใจวายคนใกล้ตายนะคะ
หัวใจวายคนใกล้ตายต้องมีท่าประจำด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
<laughs> หัวใจวายจริงๆหัวใจวายมันไม่ใช่แบบนี้หัวใจวายมันต้องไม่เป็นรูปหัวใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ มันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าแต่งเองด้วยนะคะ แล้วก็ร้องเองด้วย
ค่ะ
จะบ่งบอกความเป็นตัวตนที่แท้จริงขนาดไหน และจะแตกต่างจากอัลบั้มแรกหรือเปล่า อัลบั้มแรกนั้นชื่อว่า
อืม Independent ค่ะ
อ่า อัลบั้มนั้นก็ประสบความสำเร็จแล้ว รู้สึกจะประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปีที่แล้วนั้นอ่า
ประมาณค่ะใช่ค่ะ
มาถึงซิงเกิลใหม่นี้จะบ่งบอกความเป็นตัวตนมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ขอฟังเพลงนี้ด้วยนะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ยินดีค่ะ
ความชื่นชม หากมัวหลงพะวงต่อคำนิยม ชมชื่นมีปรวนแปร ชีวิตสวัสดนั้นพลาดผิด